เออเฮอ มาเมาดิฟ สั่งสเต็กจานละห้าพัน กินกับอะไรอยู่คะคุณแซน
น้ำพริกปลาร้า
<laughs> ที่สั่งสเต็กอ่ะ ไม่ใช่อะไรนะ ร่างกายต้องการโปรตีน
ใช่ ที่เหลือจืดชืดทั้งทุกอย่างอะ
<laughs> ใช่ คือสวยนะ แต่อาหารนี่คือเหมือนกินดินกินทรายอ่ะเอาจริงๆ
ใช่ ข้าวมันก้อนกรวดเลย กูนึกว่าแดกทรายเข้าไป
<laughs> อันนี้คือช่วยชีวิตมากเลยนะแจ่วบองเนี่ย
กูมาทะเลก็ไม่จำเป็นที่จะทำให้กูรู้สึกว่ากูอยู่ทะเลมากถึงขั้นให้กูแดกทรายก็ได้
<laughs> จริง
ของจริง
สวยแต่ทะเลอ่ะ
เฮ้ยทุกคน
อืม
มันคือเมนูใหม่
อืม
สุดยอดแล้ว
อืม
ริบอาย คู่กับน้ำพริกปลาร้า
อืม
ของจริงนะ ถ้าไม่ได้ลองอ่ะไปลองครับ ที่บ้าน
อืม
เยี่ยมริบอายละลายในปาก
อืม
คู่กับน้ำพริกปลาร้าสุดแซ่บ
อืม
แคนเซิล
อืม อะไรคือ cancel วะ
ฟังสิมุกกูหมดแล้ว
<laughs>